สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้จะพาทุกท่านนะครับไปเที่ยวที่ประเทศอียิปต์นะครับ ประเทศอียิปต์เองนะครับอยู่บนทวีปแอฟริกาใต้นะครับ แล้วก็อยู่บนนี้นะครับ จะเห็นว่าอยู่บนพื้นที่ของทะเลทรายเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าก็โชคดีมากๆนะครับ อยู่ที่แม่น้ำตรงนี้นะครับไหลไหลไหลผ่านมานะครับของประเทศอียิปต์เลยนะครับ ซึ่งแม่น้ำนี้ก็คือแม่น้ำไนล์นั่นเองนะครับ แล้วก็ทำให้ที่แห่งนี้นะครับมีอารยธรรมนะครับเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ สิ่งประดิษฐ์อันนึงนะครับของมนุษย์นะครับ ก็คือตัวของพีระมิดเองนะครับทำให้เรียกว่าคนทั่วโลกเนี่ยอยากที่จะมาดูแล้วก็พิสูจน์ใกล้ๆนะครับว่าพีระมิดเองเนี่ยทำไมถึงก่อสร้างขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็เชื่อกันว่านะครับเห็นไหมครับความใหญ่โตนะฮะของพีระมิดนะครับเมื่อเทียบกับบ้านเรือนข้างๆนะครับ แล้วก็เชื่อกันว่านะครับพีระมิดเองเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นสุสานนะครับฝังศพของฟาโรห์นะครับ แล้วก็ฟาโรห์เนี่ยเขามาเก็บที่นี่เพื่ออะไรฮะเพื่อที่จะทำเป็นมัมมี่ก่อนนะครับ แล้วก็เชื่อว่าวิญญาณเมื่อออกจากร่างแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะสามารถที่จะ เอ่อเรียกว่ากลับคืนเข้าร่างได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อสามารถกลับคืนเข้าร่างได้เนี่ยครับเขาจะต้องเตรียมร่างเนี่ยให้พร้อมนะครับ ถ้าร่างพร้อมนะครับเขาก็จะสามารถที่จะกลับคืนมาร่างเข้ามาได้นะครับ ก็เชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ เมื่อเรามองดูพีระมิดนะครับใกล้ๆนะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นหินนะครับ ขนาดใหญ่เลยนะครับ หลายตันนะฮะอันนี้บางก้อนเนี่ยหนัก สองจุดห้า ตันถึง สิบหก ตันนะครับ แล้วแต่ขนาดก้อนแล้วก็แต่แล้วแต่ขนาดมวลของหินนะครับ แล้วก็มีการตัดหินเป็นก้อนๆเนี่ยนะครับมากกว่าสองล้านสามแสนก้อนนะครับ สิ่งที่น่าทึ่งก็คือว่าแถวเนี่ยมันไม่มีหินแบบนี้ฮะเขาก็จะต้องขนมาจากที่อื่นนะครับ วิธีขนมาเนี่ยเขาก็เชื่อว่าเขาสามารถที่จะใช้ตัวเรือนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูตรงพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับ ซึ่งอยู่ด้านหลังของพีระมิดนะฮะตรงนี้นะครับ เนี่ยครับเป็นเรือนะครับที่เขาใช้ในการขนมานะครับ และนี่ก็คือตัวของพิพิธภัณฑ์นะครับ แล้วก็นี่คือลักษณะของเรือที่ตอนนั้นขนหินมานะครับ แล้วก็ใช้วิธี เอ่อเรียกว่า ขนมาอยู่บนแคร่ครับ แล้วก็ใช้น้ำราดนะครับ เพื่อที่จะลดแรงเสียดทานนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของเชือกปอนะครับ เนี่ยครับ อันนี้คือพีระมิดของทั่วไปนะครับ แล้วนี้เชือกปอที่เขาเก็บได้นะครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องของรายละเอียดนะครับ อุปกรณ์นะครับ ที่จะใช้แกะสลักหินต่างๆนะครับ ที่เขาเก็บไว้ได้นะครับ นะครับ ก็เป็นอารยธรรมที่น่าสนใจมากๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยใครที่สนใจนะครับในตัวพีระมิดเนี่ยก็สามารถที่จะไปเที่ยวได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับถ่ายรูปนะครับ แล้วก็มาฝากกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ